โดรนจะทำการบินตรวจแบบอัตโนมัติ ตามเส้นทางที่สถานีตำรวจกำหนดจุดตรวจไว้ในแผนที่การตรวจ โดยจะครอบคลุมพื้นที่สำคัญ ในส่วนของเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ตลาดร่มหุบ ตลาดเทศบาล
สายตรวจโดรนอัจฉริยะ จึงเป็น อีกช่องทางหนึ่งนะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเรานะครับเชื่อว่า จะสามารถลด อาชญากรรมลงและตอบสนอง ต่อเหตุที่เกิดขึ้น ได้เป็นอย่างดี ใช้ในการบริหารจัดการจราจร กรณีเมื่อเกิดอุบัติเหตุในเส้นทางถนนสายหลัก รายงานสภาพการจราจรประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเช้านี้การจราจรในพื้นที่ยังคงคล่องตัว ไหลได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะถนนสมุทรสงครามบางแพฝั่งขาเข้าเมืองพบว่ามีปริมาณรถมากในช่วงเวลาเร่งด่วน แต่ยังเคลื่อนตัวได้ตามจังหวะสัญญาณไฟจราจรมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรอาสาจราจรประจำพื้นที่ออกปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งคอยอำนวยความสะดวกการจราจรเพื่อให้พี่น้องประชาชนเดินทางได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็ว สำรวจจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เพื่อนำมาวิเคราะห์หาสาเหตุการเกิด และวางมาตรการร่วมกัน ในการแก้ไขปัญหาการเกิดอุบัติเหตุ
สายตรวจทางอากาศโดรนอัจฉริยะออกตรวจกวาดล้างกลุ่มวัยรุ่นแข่งรถบนถนนพระรามสองพบกลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากรวมตัวกันแข่งรถจักรยานยนต์ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านทั้งเรื่องเสียงดังและผู้ใช้รถสัญจรผ่านบริเวณนั้นจำนวนมากโดยประกบคู่แข่งขันในระยะ สอง กิโลเมตรจากปั๊มน้ำมันในจังหวัดสมุทรสาครเข้ามาเขตจังหวัดสมุทรสงครามเมื่อได้ภาพจากโดรนก็แจ้งมายังเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินบันทึกภาพเก็บหลักฐานและออกหมายเรียกมารับทราบข้อหาต่อไปโดยรอบ สิบห้า วันสามารถจับกุมได้กว่า สี่สิบ รายแล้ว
ทันที ทันใด ทันใจประชาชน มาตรการป้องกันปราบปรามการแข่งรถในทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม พันตำรวจโทสงัดมาแบบดี รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามพร้อมกำลังได้ดำเนินการสืบสวนติดตามในท้องที่สภ.บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ส่งหมายเรียกให้มาพบวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมตรวจยึดรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ ร้องทุกข์ดำเนินคดีข้อหาพยายามแข่งรถในทาง
ทุกข์ร้อนมีภัย เรียกใช้ตำรวจเมืองสมุทรสงคราม